ได้หอยแครงมาค่ะ หอยแครงค่ะ อันนี้แพ็คละสองร้อยแปดสิบเจ็ดเยนเนาะค่ะเนาะ อันนี้สองร้อยแปดสิบห้าเยนค่ะ นี่ค่ะสิกินผักกินหอยแครงค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ กินอยู่อินเจแปนค่ะ ค่ะมื้อนี้สิพามากินอันหอยแครงลวกค่ะ มีหอยแครงมีผักชีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแครอทค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อ่าสลัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ อันนี้บ่ได้จับเส้นเนาะค่ะ น้ำจิ้มปลาร้าซีฟู้ดค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยค่ะ ซีเนาะค่ะเนาะ ห่อเนาะค่ะ เส้นก็สิมายองมายางเนี่ย ค่ะ อืม แซ่บค่ะ สตอค่ะเนาะ มันบ่มีข้าวเลือดด้วยค่ะเนี่ย <laughs> ไม่หน่อยๆเนาะค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ แซ่บค่ะ เอาหอยแครงใส่เนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่ด้วยค่ะเลือดหั่นแต่หังบ่หลายค่ะ แดงหน่อยๆ ห่อค่ะ หอยแครงสองตัวพักเต็มสวน อืม อืม สตอใส่ค่ะ แซ่บมากค่ะ คำใหญ่พะน้องยาเนี่ยเนาะ ค่ะ เฮ็ดคำน้อยๆเอา ใส่หอยแครงไปก่อนเนาะค่ะ น้ำจิ้มก็พอดีค่ะบ่เผ็ดเท่าใด ใส่หอยแครงสามอัน เส้นบ่ใส่หลายเนาะค่ะ มัน มันล้นเนาะ อืม แซ่บแล้วค่ะ อืม บางคนเพิ่นก็สิกินสีแดงกว่านี้เนาะค่ะเนาะ แต่เจ้าของบ่กินปานนั้นค่ะ หอยแครงนี่หั่น ไปตลาดค่ะ พอดีเห็นเขาเจ้าขายเนาะค่ะเนาะ ไปซูเปอร์เนาะค่ะเนาะ ซูเปอร์ญี่ปุ่นนี่ค่ะ เขาเจ้าขายเป็นแพ็คค่ะ แพ็คละสองร้อยกว่าเยนเนาะค่ะเนาะ เกือบสามร้อยเยน ซื้อมาสองแพ็คค่ะ อืม แซ่บค่ะ นี่เป็นแครอทอีกสีหนึ่งนะคะ ออกแข็งค่ะ แป๊บนึงค่ะ ลืมเปิดไฟ <laughs> เพราะว่าข้างนอกอัน ครึ้มเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มืดครึ้มค่ะ สุกโพดค่ะ นี่ขนมจีนเนาะค่ะ ห่อ สตอลงไปเนาะค่ะเนาะ สตอ มาค่ะ อืม แซ่บค่ะ อันนี้แดงค่ะ ใส่เนาะค่ะ หอยแครงบ่ถึงโลเด้อค่ะ <laughs> ประมาณเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เจ็ดขีดเนาะค่ะเนาะ สองแพ็ค อืม แซ่บค่ะ เข้า แซ่บค่ะ เข้ากันค่ะกับอันนี้ สตอค่ะ อืม อืม บ่ห่อแล้วค่ะ <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อค่ะ กินห่อ อิหยัง หอยแครง พันผัก ห่อผัก ใส่สตอ อืม ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ <laughs> อืม ขมสตอ แม่นหยังเนาะค่ะ ขมสตอ เลี้ยวออกไปข้างนอก มืดค่ะ ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้าเนาะค่ะ ลองเฮ็ดกินค่ะ ใครอยากเฮ็ด มันยายไปเนาะค่ะ กระซางมันอยู่ในถาดอยู่ <laughs> แซ่บค่ะ อืม แซ่บแซ่บ มาแซ่บแซ่บค่ะ อืม อืม ผักห้ำเบิดแล้วบัดนี้ ที่ห้ำหอยแครงนะคะ สามหน่วย สี่หน่วย ใส่อย่างผักชีบ่คะลงไปเนาะ น้ำจิ้มค่ะทีนี้ น้ำจิ้มลงไป อืม จริงๆก็มีเลือดอยู่ด้วยค่ะเนี่ย อืม อืม แซ่บมากค่ะ ก้านผักชีแล้วค่ะพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นก้านอหย่างพูดนะ ก้านผักชี เอามาตั้งซะเนี่ย <laughs> มองใส่เปลือกค่ะ เปลือกหอยแครง แต่ว่าบ่ได้คัด <laughs> แบบบ้านๆนะคะ บ่ได้นั่งคัดค่ะ คัดเปลือกหอยแครง แช่ไว้แล้วก็ อืม ล้างมาลวกมาล้างแล้วก็ลวกเลย อันสุดท้ายค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ค่ะ หอยแครงลวกกับขนมจีนพันอันผักกับเบิดเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ